รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พทบ5เสนอรายการ
ข่าวดี๊ดี
กับพี่คำรณ
ตอนถ้าไม่ขายที่ดินคนไทยจะอยู่จะกินกันอย่างไรให้สุขีสุขีนะ <laughs> จะบอกให้
เมืองไทยวันนี้มีเรื่องน่าเป็นห่วงในอนาคตหลายเรื่อง และหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องพื้นดินที่อยู่อาศัย
สุขเถิดคนดีพี่ขออวยพรให้น้องดวงมานขวาน
วันนี้เราจะเห็นพี่น้องประชาชนเจ้าของที่ดินปักป้ายขายตั้งแต่เหนือจดใต้
นักธุรกิจใหญ่รายหนึ่งเสนอแนวคิดว่าณวันนี้ไม่อยากให้คนไทยทั่วประเทศขายที่ดินของตนเอง
อย่างที่เราเห็นสภาพเศรษฐกิจเนี่ยก็เข้าใจพี่น้องทุกคนก็กระเสือกกระสนที่จะต้องหารายได้ วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือถ้ามีที่ดินก็ขายที่กิน นะครับขายที่กิน ไอ้จุดนี้เป็นจุดที่เปราะบางสำหรับประเทศไทย
เขามองว่ากำลังซื้อที่ดินเมืองไทยของคนต่างชาตินั้นสามารถซื้อได้หมดทั้งประเทศไทย
เงินก็ดีขายที่ดินรวย พอรวยพี่
เอาแค่ประเทศเดียวประเทศจีนเราไม่ต้องไปพูดถึงรัสเซียไม่ต้องไปพูดถึงอเมริกา ผมว่าหยิบมือเดียวนะครับถ้าเขาอยากจะซื้อประเทศไทยเนี่ยเขาซื้อได้ทั้งประเทศนะครับ เพราะฉะนั้นก็อยากจะฝาก พี่น้องว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ย ขอให้เป็นทางเลือกสุดท้าย
แต่เราจะช่วยกันยับยั้งอย่างไรในเมื่อสิ่งนี้เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของเจ้าของที่ดินกฎหมายห้ามขายที่ดินก็ไม่มี
ก้มหน้า มองดิน เพราะพี่จนต้อย
ถ้าเรามีวิธีอื่นเช่น แทนที่จะขายที่ก็เอาที่ที่เรามีอยู่เนี่ยมาพัฒนา นะครับทำให้มันเกิดรายได้ เราจะเห็นว่าเดี๋ยวนี้มันมีแนวคิดใหม่ๆแล้วก็มีวิธีการมากมาย นะครับเช่นที่ดิน1ไร่ก็สามารถทำรายได้ได้ ขออย่างเดียวขอให้ขยัน
ผมจึงเสนอว่าถ้าชาวบ้านอยากขายที่ดินเพราะไม่มีกินควรให้รัฐเข้ามาตรวจสอบหรือจำนองจำนำไว้กับรัฐบาลจะดีไหมมีเงินเมื่อไหร่ค่อยมาซื้อคืน
ดินอุ่นร้อนและเย็นก็เป็นเพื่อนฉัน
ผมเสนอว่ารัฐต้องตื่นตัวมากกว่านี้ไม่ให้ชาวบ้านขายกันแบบนี้แต่รัฐเป็นไปได้ไหมมีเงินกองกลางแล้วซื้อคืนกลับมาเป็นของรัฐก่อน อย่างนี้มันจะเป็นไปได้ไหมฮะ
ถ้าทำได้ก็ดีนะ
ที่มันจะอยู่ในมือของชาวบ้าน
ถ้าทำได้ก็ดีก็คงต้องถามรัฐบาลนะมีแนวคิดจะทำไหม
ปัจจุบันตั้งแต่เหนือจรดใต้ตะวันออกจรดตะวันตกหรือแม้แต่ภาคกลางภาคอีสานมีการขึ้นป้ายปักขายที่ดินเต็มไปหมด
จากดินก้อนเดียวฉันเคี้ยวฉันปาน
ที่สมุยที่ดินผมซื้อ 1 ไร่
เพื่อเธอสุข
เศษติด ทะเล ผมซื้อมา1 ล้านกว่าบาท ตั้งแต่ 30-40 ปีที่แล้วพี่ทราบไหมผมขายได้ เกือบ50 ล้าน
จึงเป็นเรื่องที่ฝ่ายความมั่นคงรัฐบาลกรมที่ดินต้องลงมามองปัญหานี้กันอย่างจริงจังเสียแล้ว
ไม่อาจลบทั้งลอยและกลิ่นใต้ดินกลิ่นโคลนสาบควาย
ขอเป็นทางเลือกสุดท้ายนะครับที่ดินอย่าขายเลยครับผมขอ นะเก็บไว้นะครับเพราะว่าลูกหลานเรายังต้องใช้กันอีกนะครับทิ้งไว้ให้ลูกหลานดีกว่าที่ดินทุกแปลงที่ผมขายไม่เคยปักป้ายขายนะครับ มีแต่คนโทรหาแล้วก็ มาขอซื้อ ฝากนะครับฝากพี่น้องอย่าขายนะครับขอเก็บไว้นะครับ
ถ้าเกิดพี่น้องประชาชนคิดที่จะขายพื้นดินที่ตัวเองอยู่ไปหมดเนี่ยต่างชาติซื้อไปมันจะเหลืออะไรครับเมืองไทย
สรุปให้ดีๆดังนี้ว่าขายที่ดินของตนเองเป็นสิทธิ์ที่ทำได้แต่ถ้าทุกคนขายกันหมดต่างชาติคงเต็มประเทศไทยขอรับ
หนึ่งขยันขยันไม่พอก็ต้องอดทนเก่งไม่กลัวนะครับกลัวอึด
รักชาติรักแผ่นดินเทเราอยู่เรากินกันนะชมสี แล้วบ้านเมืองจะเจริญสุขขีท่าทุกถิ่นทุกที่สามัคคีร่วมใจในหลวงตรัสไว้ทำเถิดสิ่งดีๆโอ้โอ้
ข่าวดีๆกับพี่คำรณหว่างหวังศรีจึงเป็นอีกปัญหาของชาติที่เราจะต้องมาหาทางแก้ร่วมกันเพื่อประเทศไทยของเราในอนาคตนะ <laughs> จะบอกให้
รักชาติรักแผ่นดินเทเราอยู่เรากินกันนะชมสี แล้วบ้าน